สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันที่ 7 มีนานะครับผมครับ2564ครับผม วันนี้ก็ ตื่นแต่เช้ามาตัดคลิปครับพี่น้องไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมครับตัดคลิปของเมื่อวานนะครับวันที่ 6ครับผมที่ เมื่อวานไปตีผึ้งหลวงมาครับวันนี้ก็คือจะไม่ได้ไปไหนดอกพี่น้องสภาพร่างกายยังไม่ดีครับผมหลังจากโดนผึ้งรุมต่อยมาเมื่อวานเป็นรอยแม่แล้วมั้งนะนับไม่ถ้วนนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าเท่าไหร่อะแต่หลายสิบนะ <laughs> ครับ นี่ครับมือผมก็ยังบวมอยู่นะครับ มือก็ยังบวมมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่บวมเป็นกบเลยครับผม ยังใช้งานได้ไม่ถนัดครับผมครับเวลากำสมมติว่าถ้าจะไปตีผึ้งวันนี้ก็ขึ้นต้นไม้ไม่ได้ครับผม นะ สองมือเลยครับมือนี้ด้วย นะครับบวมเป็นกบเลยนี่ พี่น้องเลย แล้วก็ข้อเท้าครับผมครับไม่รู้จะให้พี่น้องดูดีไหมมันไม่สุภาพเนาะตรงข้อเท้าครับผมใส่ รองเท้าผ้าใบแล้วทีนี้ก็ใส่ถุงเท้าหนักบอลนะครับ ก็หวังว่าที่กันมันได้สักหน่อยมันกันไม่ได้ครับผมครับมันต่อยตรงบริเวณ ถุงเท้าครับผมครับรองเท้าผ้าใบอะเนาะนึกภาพรองเท้าผ้าใบแล้วก็ยิงก็ใส่ถุงเท้าอะ มันก็ต่อยตรงตะตุ่มนะตะตุ่มของข้อเท้านะครับผม <laughs> บวมเอาจนเดินไม่ถนัดเลยพี่น้องเลยสองเท้าเลยนะครับบวมเหมือนกันนี่แหละครับนี่ เมื่อคืนใส่ยาหมองไปแล้วครับผม แต่ตอนนี้ไม่ปวดนะมันไม่ปวดครับแต่มันชาๆตื้อๆนะครับ นะฮะ นี่ก็กำลัง render คลิปครับผม render คลิปของเมื่อวานครับ ความยาวครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง นะอยากให้พี่น้องเห็นช็อตแบบตื่นเต้นตื่นเต้นเลย นะครับ เอาละก็วันนี้ก็คือที่ไม่ได้ออกไปหาผึ้งดอกพี่น้องเลยแต่เมื่อเช้านี้ มียายบล็อกมาขอซื้อรังผึ้งครับผมครับก็ขายไป1.5 กิโลครับผมครับกิโลละ200ก็ เป็นเงิน300 บาทครับผมครับไปดูบรรยากาศกันครับพี่น้อง นะถ่ายคลิปไปอยู่
แล้วถุงใส่เสร็จสมุน
ครับผมก็ลูกค้าขาประจำของเราครับยายบล็อกกับผมมาซื้อผึ่งไปลาบอีกแล้วครับ
จะเอาไป
เอาสองแผ่นเลยไปได้จ้ะ
เอาไปเป็นของฝากนี่จ้ะนี่
ของฝากของฝาก
พอดีจะไปช่วยงานศพครับผมที่อำเภอบัวใหญ่
เอาจะครึ่งเดียวจะครึ่งเดียวเอาบี้บี้ได้เออเออโอเค
เอาไปเป็นของฝากที่อำเภอบัวใหญ่ครับผมครับ
เอาบี้มาให้บี้
โอ้ยลองถามเขาก่อนมดในคิดเท่าไรมึงก็คิดที่ล้างเลยไป
แม่ยายผมก็ไปครับผมใส่ชุดดำกันแล้ว
เอา
ไปลง
นะครับขอโล200ครับผม
อ่ะดูรุ่นเลย
เอาหมดอันนี้
แล้วกิโล ยังเมาเท่านั้น
โอโลครึ่งโลครึ่ง
เออโลครึ่ง
ครับนี่ยังเหลืออยู่ตรง2แผ่น
โลครึ่ง
เอาโลครึ่งนี้จ้ะ
เออเป็นจักบาทเนี่ย
โอเคครับก็300 บาทครับผม
เดี๋ยวกลับมากันเด้อ
จ้าไม่ยากครับผมครับกลับมาจากบัวใหญ่ค่อยใจก็ได้
ไปฝาก
เอาลายจะเอาได้
เออสลายจะเอาได้
เอานี่โอ้เอาแล้วนะ
ได้สลาเสร็จมั้ย
มีลูกไข่แล้วครับผมของตลาดครับผมครับ แต่เดี๋ยวค่อยช่างให้เนาะเดี๋ยว
ได้
เร็วงานก่อนก็ได้กลับมาจากงานช่วยงานบุญก่อน
เอาไปฝาก
สลา
เดี๋ยวไปต้มก็นุ่นแหละมันไม่เสียหรอกเนาะ
บ่ เสียแล้ว
จ้า แต่ไปถึงก็รีบเอาลงแช่ตู้เย็นไว้เลยจ้ะเด้อ
โอ้ยจะไม่ลวกเลย
บอกไปพอ
อ๋อลวกเลยนี่โอเคครับ
บอกไปพอยาย เอาหน่อยไปให้ยายจักสามหน่วยเลย
จ้า
กินบ่หมดกินบ่ทันดอกอีเด็ก ไปให้ยายเขา
เอาละครับพี่น้องก็ขายได้แล้วครับผมครับ <laughs> ผึ้งหลวงของเรา ตาขวาก็บวมครับพี่น้องยังไม่หายดีเลยครับเมื่อคืนนี้บวมคักกว่านี้ครับผมนี่เชิงทุเลาลงแล้วครับนี่มันต่อยแถวนี้ครับผมครับมันลามลงมานี่ นะครับ สังเกตนะตาไม่เท่ากัน <laughs> แต่นี่คือลดลงเยอะแล้วนะ <laughs> นะครับแล้วก็ต้นคอครับพี่น้องต้นคอฟังนี่ นะครับมันต่อยทะลุนะครับผม ต่อยทะลุหมวกตะข่ายครับนะ ตอนไอ้รังแรกผมใส่หมวกตะข่ายตีไงครับรังที่สองใส่หมวกอีโม่งครับผมหมวกอีโม่งนี่มันต่อยทะลุหน้ากากครับผมหน้ากากมันตึงไง ไอ้ตะข่ายอะหมวกไอ้ตะข่ายของหมวกอีโม่งอะมันตึงมันก็ต่อยทะลุแต่ได้แม่เดียวเขามาเป็นสิบเป็นร้อยอะแต่ต่อยได้แม่เดียวนะก็ช่วยได้เยอะครับผมครับ ไอ้ข้างหลังก็คือกันเขามาเป็นสิบเป็นร้อยเลยครับต่อยได้แม่เดียว แล้วก็ด้านหลังครับตรงหัวไหล่นี่หัวไหล่นะครับ หัวไหล่ตรงนี้ ทั้งที่ใส่เสื้อที่คิดว่าก็กันได้แล้วนะก็กันได้เลยครับมันมาเป็นร้อยเลยก็ต่อยได้แม่เดียวเหมือนกันนะครับก็ช่วยได้เยอะครับเป็นเสื้อกันหนาวที่มีผ้านวมข้างในครับผมมันคงจะเป็นลักษณะแบบ มันตึงอะเพราะว่าผม อาจจะอยู่ในช่วงที่มันตึงพอเสื้อมันตึงมันก็ ระยะการแทงลายมันอาจจะถึงนะก็เลยต่อยได้แม่เดียวไม่เป็นไรครับไอ้พวกเนี้ยไม่เป็นไรป้องกันต้นหนาวไว้ก็โอเคแล้วครับผมว่าช่วยได้เยอะนะพวกมีหน้ากาก มีเสื้อ กันหนาวมีกางเกงวอร์มผมใส่วอร์ม2ชั้นนะครับผม ก็ช่วยได้เยอะมันต่อยได้แต่ตรงตะตุ่มครับตรงบริเวณถุงเท้าเดี๋ยวทีหลังผมจะใส่ถุงเท้าหนาๆสัก 2-3 ชั้นเลยครับผมคงจะต่อยไม่ถึงแล้วทีนี้ นะครับ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรป้องกันนี่พี่น้องเอ้ยนะอาจถึงเข้าได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยผมครับ ส่วนพี่ซักนี่โดนแผ่นหลังครับเพราะว่าแกใส่เสื้อธรรมดาเนี่ย ใส่เสื้อธรรมดานะมันก็ต่อยทะลุชุยๆเลยพี่ซักโดนแผ่นหลังโดนเยอะโดนเยอะน่วมเหมือนกันละนะแต่พี่ซักแกก็ไม่เป็นไรไม่แพ้ผิดผึ้งครับผมครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ก็เป็นประสบการณ์แหละนะตีผึ้งหลวงครับผมครับแต่คราวหลังเดี๋ยวจะมี safety ดีกว่านี้หมายถึงว่าทั้งเสื้อทั้งถุงมือทั้งอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะเตรียมการให้ดีกว่านี้ มากกว่านี้ครับผมครับเผื่อมันแตกรังมาใส่เพราะว่า ผึ้งฤดูนี่มันเริ่มดูแล้วครับเป็นหน้าฝนนะครับมันไม่เหมือนผึ้งหน้าหนาวนะผมเพิ่งหัดตีผึ้งครั้งแรกตอนหน้าหนาวปี2563เนาะ ก็ยังเรียนรู้เฉพาะผึ้งหน้าหนาวก็คือว่าผึ้งหน้าหนาวเหมือนมันเชื่องนะครับมันไม่ดุนะผมก็เลยคิดว่ามันไม่ดุ พอหน้าฝนมันเปลี่ยนพฤติกรรมครับผมครับหน้าฝนมันดุขึ้นนะ ก็ต้องเรียนรู้กันไปให้ครบ3ฤดูแล้วครับหนาวฝนร้อนนะว่าผึ้งมันมีพฤติกรรมยังไงครับผมเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะเก่งขึ้นครับปีหน้าพอหน้าหนาวเราก็ตีแบบนึงหน้าฝนเราก็ตีแบบนึงครับผมนะกำลังเรียนรู้ครับพี่น้องนี่ก็บทเรียน <laughs> มือเป็นกบเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวรอ render อันนี้คลิปนี้เซ็ตแล้วก็ได้ดูกันนะครับผมครับ แม่ยายผมไปได้ปูมาจากอำเภอบัวใหญ่ครับผมไปช่วยงานศพน่ะญาติพี่น้องให้ปูมาครับผมพี่น้อง นี่ ปูมีแต่ปูตัวใหญ่ครับผมครับปูบัวใหญ่ครับผมอำเภอบัวใหญ่นครราชสีมาครับผม <laughs> บ้านนนกอกเนาะบ้านนนกอกครับผมครับนี่ อุ้ยเป็นตาหนาไปขุดมาขายเนาะพี่น้อง ปูนาครับผมครับขุดเอากับกลางทุ่งนาฤดูแล้งนะอย่างมันเลยนี่นะปูฤดูนี่มันครับ นะก็จะทั้งกินทั้งขายแล้วมั้งนี่แม่ยายจัดการยังไงดูครับนี่คอยดูอีกทีหนึ่ง ปูนาขาเกครับผม ลืมบอกราคาครับพี่น้องแถวบ้านผมก็ขายโลละ100เลยครับนี่ ปูนานี่ กิโลละ100 บาทครับผมเดี๋ยวสักวันผมจะไปขุดมาขายกันนะครับนี่ แต่ขุดยากครับผมคือจะเหนื่อยอยู่ดอกครับผมกว่าจะได้โลนึง <laughs> ขังไว้ครับผมครับสรุปรายได้วันนี้เด้อพี่น้องเด้อวันที่7 มีนาคมครับ2564ครับผม นะในโครงการหารายได้สไตล์ลูกทุ่งวันที่7ครับผมมีรายได้300 บาทครับจากการขายผึ้งหลวงครับผมรังผึ้งหลวงนะครับ ให้ยายบ๊อกครับผมครับยายบ๊อกซื้อไป น้ำหนัก1.5 กิโลครับผมครับขายกิโลละ200เนาะก็เป็นเงิน300 บาทครับผม ใส่กระปุกครับผมครับ ยังเหลืออีกประมาณสักโลครึ่งนะครับผมครับอยู่ในตู้เย็นครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะขายหรือว่าจะทำเอาไว้ทำกินครับผมก็ค่อยดูอีกทีนะแต่ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่ครับผมรังผึ้งนะครับอีก1.5 กิโลครับ เดี๋ยวพี่น้องวันนี้ก็ได้อีก300ครับผมครับก็ได้เท่าไรแล้วเนี่ยผมลืมน่าจะ 2,000 นะนั่ง เอาเด้อพี่น้องวันนี้ก็ได้อีก300ครับผมครับติดตามต่อไปด้วยครับวันที่8พรุ่งนี้ครับผมที่มือหายแล้วแหละจะออกไปหามิมได้แล้วครับผมพึ่งมิมได้แล้วเนี่ยแต่มันก็ยังไม่หายดีนะพี่น้องแต่หมายถึงว่าการกำกันอะไรก็โอเคแล้วนี่ แต่มองดู มันก็ยังบวมๆอยู่นิดๆผมว่าคืนนี้ก็น่าจะหายพรุ่งนี้เช้าก็คือจะหายดีแล้วครับผมครับส่วนข้อเท้าก็หายดีแล้วครับผมครับข้อเท้าหายไวกว่าครับผมกับมือนี่ยัง <laughs> หายช้าเพราะอาจจะโดนหนักสุดครับกับมือนี่ <laughs> นะครับ ก็พรุ่งนี้จะออกไปหามิมอยู่ครับผมพึ่งมิมนั่นแหละเนาะ ถ้าได้ก็จะส่งให้ ลูกค้าตามที่คิวที่จองไว้ครับผมครับ ฝากรุ่นฝากติดตามได้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อพรุ่งนี้ครับผมวันที่8ครับสวัสดีครับ